โปรแกรมจิตฟังตอนเช้า ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตเปลี่ยน คุณค่อยๆหลับตาลง แล้วปล่อยให้ร่างกายและจิตใจของคุณ ผ่อนคลายที่สุด ผ่อนคลายทุกส่วน หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และค่อยๆ หายใจออก ให้ลมหายใจของคุณ นำพาความสงบเข้ามาสู่ชีวิต เราจะเดินทางเข้าสู่โลกภายในจิตใจ ที่เต็มไปด้วยการให้อภัย และการปล่อยวาง เราจะนับถอยหลังจากสิบถึงหนึ่ง ในแต่ละตัวเลขที่ลดลง คุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้น รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และพร้อมเปิดใจให้กับการให้อภัย และการปล่อยวางอย่างแท้จริง เรามาเริ่มกันเลย สิบ ความสงบแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายในเช้าวันนี้ เก้า หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และเต็มใจปล่อยความกังวลออกไป แปด ทุกความตึงเครียดเริ่มสลายไป เจ็ด จิตใจของคุณเริ่มเปิดรับพลังแห่งการให้อภัย หก รู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย ห้า ลมหายใจของคุณช้าลง ช้าลง และสงบมากขึ้น สี่ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในการปล่อยวางนี้ สาม จิตใต้สำนึกของคุณ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เป็นบวก สอง ใกล้จะถึงจุดที่ พลังแห่งการให้อภัย จะเข้าครอบคลุมจิตใจของคุณ หนึ่ง ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะปล่อยให้คำยืนยันเหล่านี้ ฝังลึกในจิตใต้สำนึกของคุณ ณ บัดนี้ ฉันให้อภัยตัวเอง สำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันยินดีปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต ฉันปล่อยวางความโกรธและความขุ่นเคือง เพื่อเปิดใจ รับความสงบสุข ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่ดี ที่เคยมีต่อพวกเขา จากนี้ ฉันขอขอบคุณทุกบทเรียนจากการกระทำของผู้อื่น ฉันให้อภัยพวกเขาอย่างเต็มใจที่สุด ฉันปล่อยวางความรู้สึกผิด จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันมอบความรักให้ตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเลือกที่จะปล่อยวางความคิดลบ และเปิดรับพลังแห่งการเยียวยา ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ทั้งนี้ก็เพื่อความสงบสุขและการเติบโตทางจิตใจอย่างแท้จริง ฉันยอมรับอดีตและปล่อยวางความรู้สึกที่เป็นลบ ฉันเต็มใจเปิดรับความสุขในปัจจุบัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งการเยียวยา ฉันรู้สึกได้ ถึงพลังแห่งการปล่อยวาง ที่ทำให้ใจของฉัน เบาสบายณบัดนี้ ฉันมีความสามารถในการปล่อยวางความเจ็บปวด ความโกรธ และความเกลียด จากนี้เป็นต้นไป ฉันเปิดใจให้กับความรักและความเมตตา ต่อไปนี้ ฉันขอปล่อยวางความคาดหวัง และยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างสงบสุข ฉันเลือกการให้อภัยและปล่อยวางเพื่อสร้างสมดุล และความสุขในชีวิต ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของการให้อภัย ที่แผ่ซ่านไปทั่วจิตใจ และร่างกายของฉัน ฉันปล่อยวางความเครียดและความกังวลทั้งหมดออกไป เพื่อรับความสงบสุขอย่างแท้จริง ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกความผิดพลาดและความไม่รู้ที่ผ่านมา ฉันเต็มใจปล่อยวางความรู้สึกผิดทั้งหมด ฉันรู้สึกเบาสบายณตอนนี้ ฉันเต็มใจเลือกที่จะปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่ดีในใจ ฉันเลือกการให้อภัยและยอมรับว่าอดีตนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ฉันสามารถปล่อยวางและเรียนรู้มันได้ ฉันรู้สึกได้ถึงความสงบสุขณปัจจุบัน ความผ่อนคลายและความเบาสบาย ได้เกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ ฉันได้ปล่อยวางความขุ่นเคืองในใจ เรียบร้อยแล้ว ฉันยอมรับและให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันรักความสุขในปัจจุบัน ฉันเลือกที่จะให้อภัยและปล่อยวางเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสงบ ความสุขอย่างแท้จริง ต่อไปนี้ชีวิตของฉันพบเจอแต่ความสุข ความร่ำรวย ความราบรื่นในชีวิต ต่อไปนี้ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันยินดีปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต ฉันปล่อยวางความโกรธและความขุ่นเคืองเพื่อเปิดใจรับความสงบสุข ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่ดีที่เคยมีต่อพวกเขา จากนี้ฉันขอขอบคุณทุกบทเรียนจากการกระทำของผู้อื่น ฉันให้อภัยพวกเขาอย่างเต็มใจที่สุด ฉันปล่อยวางความรู้สึกผิด จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันมอบความรักให้ตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเลือกที่จะปล่อยวางความคิดลบและเปิดรับพลังแห่งการเยียวยา ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ทั้งนี้ก็เพื่อความสงบสุขและการเติบโตทั้งจิตใจอย่างแท้จริง ฉันยอมรับอดีตและปล่อยวางความรู้สึกที่เป็นลบ ฉันเต็มใจเปิดรับความสุขในปัจจุบัน ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งการเยียวยา ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งการปล่อยวางที่ทำให้ใจของฉันเบาสบายณบัดนี้ ฉันมีความสามารถในการปล่อยวางความเจ็บปวด ความโกรธ และความเกลียด จากนี้เป็นต้นไป ฉันเปิดใจให้กับความรักและความเมตตา ต่อไปนี้ ฉันขอปล่อยวางความคาดหวัง และยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบสุข ฉันเลือกการให้อภัยและปล่อยวางเพื่อสร้างสมดุลและความสุขในชีวิต ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของการให้อภัยที่แผ่ซ่านไปทั่วจิตใจและร่างกายของฉัน ฉันปล่อยวางความเครียดและความกังวลทั้งหมดออกไป เพื่อรับความสงบสุขอย่างแท้จริง ฉันให้อภัยตัวเองในทุกความผิดพลาดและความไม่รู้ที่ผ่านมา ฉันเต็มใจปล่อยวางความรู้สึกผิดทั้งหมด ฉันรู้สึกเบาสบายณตอนนี้ ฉันเต็มใจเลือกที่จะปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่ดีในใจ ฉันเลือกการให้อภัยและยอมรับว่าอดีตนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ฉันสามารถปล่อยวางและเรียนรู้มันได้ ฉันรู้สึกได้ถึงความสงบสุขณปัจจุบัน ความผ่อนคลายและความเบาสบายได้เกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ฉันได้ปล่อยวางความขุ่นเคืองในใจเรียบร้อยแล้ว ฉันยอมรับและให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันรักความสุขในปัจจุบัน ฉันเลือกที่จะให้อภัยและปล่อยวางเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสงบ ความสุขอย่างแท้จริง ต่อไปนี้ชีวิตของฉันพบเจอแต่ความสุข ความร่ำรวย ความราบรื่นในชีวิต ต่อไปนี้ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ค่อยๆ หายใจลึกๆ ช้าๆ และปล่อยให้คำยืนยันเหล่านี้ ซึมซับเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกให้อภัย หรือว่านึกถึงคำยืนยันเหล่านี้ คุณจะรู้สึกได้ถึงความเบาสบาย และความสงบในจิตใจ ขณะนี้การให้อภัยและการปล่อยวาง ได้ฝังลึกในใจของคุณแล้ว บัดนี้คุณเบาสบาย และผ่อนคลายที่สุด ค่อยๆ ลืมตาขึ้นมา หายใจเข้าออกช้าๆ และรู้สึกถึงความสงบ รู้สึกถึงความรักที่เกิดขึ้น ขณะนี้จิตใจของคุณนั้น พร้อมที่จะสร้างชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุข ความสงบ ความร่ำรวย และการเยียวยา จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณก้าวหน้าขาขึ้นตลอดไป